อืม
เอ็งเอ็งเอายังคะ อย่างสวยเลย อย่างสวยเลย สวยมาก โอ้โห หล่อจังเลยลูกใครวะ ขอมือหน่อย เอาขอมือหน่อยอย่างสวยเลย เอาไป ร้อนว่ะ
เอาถือไปเลยหาเลย เอาตัวมือก่อนตัวมือ
ตบมือก่อนเร็วตบมือตบมือก่อนตบมือ
ตัวมือเร็ว
เบล โอ้ย
ตบมือ
กลัวจะไม่ได้กินนะเราอ่ะอ้าว
ไอ้เบิร์ดเลิกร้องเลย
Happy birthday to you เอาเอาอีกแล้ว อะไร เออเหมือนปีที่แล้วอีต้อมมันต้องอุ้มมัน
เออมาเอาเอาเอา
เอาใครเอามันไม่อยู่ดูดิ Birthday to you
เออ
Happy birthday to you
เออมามา เงียบเออ
Happy birthday อ่ะร้องเลยช่วยกันร้องเลยเนี่ยไม่เห็นช่วยกันร้องเลย
อืม
อะ
เออ
Happy birthday to you.
เออ เออ
Happy birthday to you
เออ
Happy birthday Happy birthday
เออ
Happy birthday
Happy birthday to you.
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง Happy birthday to you
ตบมือ
Happy birthday to
ตบมือ ตบมือก่อน
you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday to you Happy birthday to you ป้าป้า
happy birthday
Happy birthday to you ป้าป้า Birthday
to you Papa. Happy
Happy birthday
เออเป่า
birthday
เป่า
to you เอาเป่าเป่าผู้ผู้
to you เปล่าเอาเปล่า
เป่า
เป่าเป่า
เอาเป่าอีกเป่าอีก
เปล่าดิละ
เป่า
อ้าวตบมือ
ตบมือ ผมสองขวดแล้วครับ สวยไหมนั่นนั่น
แข็งแรงนะอย่าดื้อกับยายนะ
ดู เธอดูขนมเค้กเดี๋ยวมันเอาตีนเด็ก
นี่มันขึ้นตรงนี้นี่ก็ขึ้นแล้วนี่หนึ่งสองสาม
อ่ะกินหน่อยกินหน่อยกินอีก มีเม็ดหรือเปล่าวะ
ไม่มีไม่มี
อุ้ย
ฮะ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
กินไม่เป็น
เป็นเชอรี่ปลอม
เหรออ่ะ นี่หน่อย
มีอยู่
มันไม่มีหรือมี
มีมันเป็นเชอรี่อะไรแต่มันจะไม่มี
เออมันเป็นเชอรี่แหละ อันนี้มีเม็ดอ่ะ นี่ไงนี่ไงเวลเวลเวล เนี่ย อืม อืมเอามือเอามือป้าย ไง
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
แม่ลูกสาวมันเกิดอ่ะ
แข็งแรงแข็งแรงมีความสุขมากๆนะคะ
อย่าเล่นจะเล่นอะไร จะจะเล่นอะไร
แกะแล้วแกะกล่องคืนลูกแกะกล่องแกะกล่องคืนแล้ว เหนื่อยมากมาทั้งวัน มีจะถ่ายบรรยากาศงานมาให้ด้วยนะแม่จะอุตส่าห์จัดลูกโป่งลูกโป่งมาถ่ายมาด้วย แม่ก็จัดตั้งนาน
มัน
เออ พ่อมึงอะไรชอบไปให้ให้มันแกะเป็นไงอ่ะ จะพังอะไรเนี้ย จำได้
ชอบไหม ชอบไหม
ถ่ายวิดีโอไว้ด้วยแม่มึงบอกบอก ตื่นเต้นมากนะแม่
ฮะ
ร้อน เอาที่ปากนี้
ยายไปเอามีดปาดไปให้กิน พี่เบลกินไหมล่ะ
ถ่ายรูปกับรถหน่อยแม่มีมีถ่ายรูปกับรถเขาหน่อยเขาเขาได้รถถ่ายรูปกับรถเขาหน่อย
อันนี้ก็ติดไว้อย่างนี้แหละเอาไว้เปิด เอาไว้เปิดเล่น เพราะติดไม่ดีแล้ว
อุ้ยอะไรหักเอามานี่ไหนดูจานดูนี่
อ่าเดี๋ยวถ่ายคลิปแกะของขวัญนะแกะขนมนะ
อลังการจริง
เอาเร็วมา
ตาย
มามามาความแม่มาแม่มาเลย
ถ่ายรูปกับเค้กแล้ว
จะเอาอะไรเอาอะไรอ่ะ
อ่ะมามีถ่ายมามีถ่ายรูปกับเค้ก
มามามาเราความ
วู้ ตาย ใส่รองเท้าส้นสูงอีกแล้ว